ครับสวัสดีครับ วันนี้มา test รถนะครับ โตโยต้าวีออส จากบางคูวัดนะครับ ตอนมามีอาการอะไรบ้างครับ
ก็คือมีอาการอ่า เวลาสลับไปที่แก๊สเนี่ย อ่าสักระยะหนึ่งหนึ่งอ่ะมันก็จะสลับไปเป็นน้ำมัน
ตัดออกไปเองเลยใช่ไหม
ตัดอ่าตัดออกเองเลยก็เลยเอ๊ะมันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะเพราะเวลาเราใช้เนี่ยมัน มันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ครับ
อืมจะเป็นตอนวิ่งวิ่งไปก็ตัดออกเลยหรือว่า พอเริ่มปล่อยคันเร่งก็ตัดออกครับ
อ๋อวิ่งปกติเลยฮะอยู่ระหว่างการขับเลย
ก็คือเหยียบอยู่ก็ตัดออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เป็นมาประมาณกี่เดือนแล้วครับ
เอ่อ หนึ่งเดือนครับที่ผ่านมา
ประมาณเดือนกว่านะ
ครับผม
ระหว่างนั้นใช้แก๊สอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ระหว่างนั้นก็ผมก็ไม่ไม่ใช้เลยเห็นมันผิดปกติฮะเพราะว่าดูแล้ว
อืมก็วิ่งน้ำมันแทนนะครับ
ใช่ครับวิ่งน้ำมันแทนเลยเพราะว่ามันก็กลัวมันดับ
อ่า อืม ก็ตอนนี้ลองเช็คระบบก็ปกตินะครับ ตอนนี้ใช้แก๊สได้ปกติ อัตราเหยียบดีขึ้นไหมครับ
โอ้ดีดีขึ้นปกติเลยครับ
ติดเท้าขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้มาล้างหัวฉีด โตโยต้าวีออส นะครับ มาจากอ่าคูบ่อบางคูวัดนะครับ อาการรอบเดินเบาสั่น เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ เมื่อกี้มีหัวที่สี่มี ลวกมานิดนึงนะครับ โอเคอาการดีขึ้น เราล้างกันสองครั้งนะครับ ครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีตอน ล้างที่สองนะครับ ถ้าไม่มีอาการอะไร หัวฉีดก็ยังถือว่าสะอาดอยู่นะครับ ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่สองนะครับ ก็หัวฉีดทำงานปกตินะครับ จากที่ล้างมานะครับ มีหัวสี่นะครับ มีลวกมา ก่อนถ่ายมีไหลจ้อออกมาเลยครับ ตอนนี้อาการก็ดูแล้วปกติ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เดี๋ยวเราล้างกันอีกสองครั้งนะครับ ครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่ายังค่อนข้างสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราดูทีตอนประกอบกลับนะครับ เทสรั่วนะครับ อ่า โตโยต้า วี ไอ วีออส นะครับ จาก อ่า บางคูวัดนะครับ โอเค ไม่มีรั่วนะครับ เดี๋ยวประกอบฝาหน้าเสร็จแล้วเราไปเทสรถกันนะครับ